เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้โชคลาภเด่นมากนะคะ การงานก็เด่นนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยกับงานนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ และการตัดสินใจอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ ช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ ปัญหาสุขภาพนะคะ กระดูกสันหลังนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยจะล้ากับการทำงานนะคะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ เหนื่อยแต่ดีนะคะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านการงานนะคะ อย่าคิดมากคิดเยอะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ จะมีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือคนรอบข้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างโดดเด่นหลายๆคนคิดเรื่องบ้านนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจกุ้มใจ ระวังมีปัญหาขัดแย้ง หรือมีปัญหาทะเลาะกับคนในบ้าน สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีแดง สีเขียว ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ